วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปูกระเบื้องยางหรืออันนี้เราเรียกว่า เอส พี ซี นะคะ ปูง่ายๆนะคะ วันนี้พี่ปีสี่จะมาเป็นนายแบบปูให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวพบกันนะว่าปูยังไง
กระเบื้องเก่านะคะ หรือกระเบื้องที่ลายไม่สวยหรือไม่ถูกใจ เราก็สามารถเอากระเบื้องยางหรือ เอส พี ซี ปูทับได้เลยนะคะ วิธีการปูทำอะไรแบบไหนยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันดูนะคะกระเบื้อง เอส พี ซี แบบคลิกล็อกนี้นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนมาจากบริษัท เอก บิวอิน นะคะ เพื่อนำมาปูห้องสมุดเพื่อน้อง แล้วก็นำมาปูที่ห้องชุมนุมนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัท เอก บิวอิน เป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ในกล่องก็จะมี สิบสอง แผ่นครับ ความหนาอยู่ที่ สี่ มิลครับ สามารถปูได้ สองจุดหก ตารางเมตรครับผม
ขนาดดูได้จากตรงไหนคะ
ครับ จะมีติดไว้ข้างกล่องครับ
คะ
นี้เป็นแผ่นโฟมรองกันชื้นนะครับ คุณสมบัติก็จะกันความชื้นแล้วก็ช่วยปรับระดับให้พื้นเสมอจะปูง่าย
ก็ในส่วนที่เว้นระยะส่วนเสาครับ
โอ้
ก็จะมีไม้บรรทัดแล้วก็คัตเตอร์ แล้วก็ตลับเมตรครับ
อ๋อง่ายๆแค่นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จากภาพและคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ เป็นหน้างานจริงนะคะ ของโครงการค่ายอาสาพัฒนาห้องสมุดเพื่อน้องของพี่นักศึกษาปีสี่นะคะ เป็นการปูกระเบื้อง เอส พี ซี ทับกระเบื้องเดิมนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการปูแบบหนึ่งส่วนสอง หมายความว่าปูครึ่งแผ่นเพื่อให้ลายเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็สวยงามค่ะ หลังจากเราทำความสะอาดพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาตัวโฟมอัดเนี่ยค่ะ ปูไปก่อน ปูโดยที่ไม่ต้องยึดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปูที่หน้างานเลยทั้งพื้นที่เป็นกระเบื้องเดิม หรือว่าพื้นที่เป็นปูนฉาบขัดเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ก็ปูไปก่อน ปูทีละแถวเลยนะคะ เรามาเริ่มดูวิธีการปูนะคะ จากนักศึกษาชั้นปีที่สี่กันเลยนะคะ
ครับก็ขอบเนี่ยจะเป็นแบบคลิกล็อกนะครับ เวลาใส่เราจะเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ถึงจะเข้าง่ายกว่าครับ เฉียงเข้าไปปุ๊บแล้วก็ใส่กดลงอย่างนี้ครับ ก็จะได้แผ่นที่เรียบพอดีนะครับ
อ๋อต้องติดกาวไหมคะแบบคลิกล็อก
อ่าไม่ต้องติดครับ เพราะแบบเป็นคลิกล็อก
อืม
วิธีการตัด SPC หรือกระเบื้องยางนะคะ ก็แนะนำไปแล้วนะคะ ก็มีแค่คัตเตอร์นะคะ ไม้บรรทัดเหล็ก แล้วก็ตลับเมตรเอาไว้วัดนะคะ
กรีดก็คือกรีดกรีดลงไปเลยใช้แรงประมาณ หลายๆรอบถูกไหม
อือฮึ
พอกรีดได้มันก็มันก็หักได้เลย ลงนอก เนี่ยครับ
โอ้
หักง่ายๆอย่างนี้เลยแต่นี่ก็เก็บมุมเอา
โอ
แค่นั้นเลย้
โอเคค่ะ
เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยค่ะ
เรียบร้อย ง่ายมาก
ค่ะ การปูกระเบื้องยางหรือกระเบื้อง SPC นะคะ แบบคลิกล็อกไม่ยากเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีน้อยชิ้นมากนะคะ หลังจากที่เราเตรียมพื้นที่ให้สะอาดแล้วนะคะ ก็สามารถปูโฟมอัดรองพื้นก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกระเบื้องยางหรือ SPC เนี่ย เราต้องดูลักษณะของอ่าแผ่นนะคะ ว่าด้านไหนเป็นตัวลิ้นหรือด้านไหนเป็นร่องนะคะ ก็จัดการแบ่งแยกแล้วก็ตัดระยะรอไว้ได้นะคะ ว่าพื้นที่ตรงไหนจะต้องตัดมุมเสานะคะ หรือมุมเข้าผนังนะคะ ค่ะ จากภาพและวิดีโอนะคะ ก็เป็นผลงานของนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะ ของหลักสูตรสถาปัตยกรรมภายในที่ได้ปฏิบัติงานจริงเรียนรู้จริงนะคะ ไปปูหน้างานจริงให้ที่โรงเรียนกระถินหนองเครือชุดนะคะ ก็แล้วเสร็จด้วยความสมบูรณ์ก็ได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เรียนจากทฤษฎีแล้วเราก็ได้ทำจริงเลย จากผลงานภาพที่เห็นก็คือเหนื่อยนะคะ ถ้าปูเป็นไม่เหนื่อยค่ะ สนุกนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะ ที่มีภาพและวิดีโอเป็น ตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูแล้วก็คนที่สนใจในการปูกระเบื้องยางหรือ SPC นะคะ ค่ะ หลังจากการปูพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ยังมีตัวจบนะคะ ระหว่างพื้นสองชนิดนะคะ หรือตัวจบที่เรียกว่าบัวพื้นเป็นวัสดุเดียวกัน แล้วสีใกล้เคียงกันกับตัวกระเบื้อง SPC เราสามารถติดตั้งได้เลยโดยการอัดด้วยกาวลาเท็กซ์นะคะ ค่ะ สำหรับ แพทเทิร์น หรือรูปแบบการปูนะคะ ก็จะยกตัวอย่าง วิธีการปูที่นิยมมาประมาณ สี่ ตัวอย่างนะคะ แบบแรกจะเป็นวิธีการปูแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ ก็คือปูตรงตามแผ่นเลยนะคะ ปูง่ายค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะ จะเป็นวิธีการปูแบบ หนึ่งส่วนสอง นะคะ หรือ หนึ่งต่อสอง ก็คือปูครึ่งแผ่นนะคะ ก็เหมือน การปูแบบงานก่ออิฐนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ปูแบบ หนึ่งส่วนสอง นะคะ ส่วนวิธีที่สามนะคะ จะเป็นการปูแบบ หนึ่งส่วนสาม หรือ หนึ่งต่อสาม ก็คือแบ่ง กระเบื้องยางหรือ SPC ออกเป็นสามส่วนนะคะ แล้วก็ปู เริ่มปูแผ่นที่สองในจุด แรกหรือจุดในส่วนที่สองค่ะ ตัวอย่างนะคะ การปูกระเบื้องแบบ หนึ่งส่วนสอง นะคะ ก็จะทำให้ลายมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ลายไม้ดู คละกันนะคะ ไม่เป็นแพทเทิร์นหรือลายไม้ที่ผลิตเหมือนเหมือนกันเนี่ย มันก็จะมีลักษณะที่คละกันไป ถ้าเป็นการปูแบบ หนึ่งส่วนสอง หรือ หนึ่งส่วนสาม นะคะ โดยส่วนใหญ่ที่นิยมนะคะ นิยมมากจะเป็นการปู หนึ่งส่วนสาม หรือ หนึ่งต่อสาม นะคะ เพราะว่าจะทำให้ลายไม้ดูเป็นธรรมชาติ ค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ คือวิธีการปูแพทเทิร์นแบบที่สี่นะคะ เรียกว่าการปูแบบลายก้างปลานะคะ แบบนี้ก็จะมีความนิยมในปัจจุบันก็จะมีลักษณะมีดูมีเอกลักษณ์นะคะ ดูพิเศษหน่อย แล้วก็ มีความแบบ เป็นงานสไตล์นิดๆนะคะ เหมาะกับบ้านที่ต้องการความแบบพิเศษหน่อยค่ะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปูแบบ pattern ไหนนะคะ ก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะเลือกให้ตรงกับความต้องการนะคะ แนะนำไปแล้วนะคะกับแบบการปูในสี่ pattern ที่นิยมนะคะ ก็จะมี pattern อื่นๆบ้างนะคะ ที่แล้วแต่ความชื่นชอบนะในรูปแบบการปูนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณสมบัติของกระเบื้องยางหรือ SPC นั้นค่อนข้างดีมากในปัจจุบัน ใช้แทนที่นะคะ ปาเก้นะคะ Engineer Wood หรือพวกพื้นไม้จริงได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าเขาสามารถกันปลวกนะคะ กันชื้นแล้วก็กันน้ำได้ดีค่ะ แถมยังมีตัวเลือกเรื่องสีนะคะ สีขนาดความหนาได้ดีเช่นกันค่ะ ค่ะจบไปแล้วกับวิธีการปูกระเบื้องยางหรือ SPC ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้มีประโยชน์กับคนที่สนใจนะคะ ในการจะเลือกอานำ SPC มาปูที่บ้านด้วยตัวเองนะคะ จริงๆปูไม่ยากเลยนะคะ